แนวคิดสู่ความมั่งคั่ง เส้นทางสู่ความสำเร็จทางการเงินที่ยั่งยืน ทุกคนล้วนปรารถนาชีวิตที่มั่งคั่งและมั่นคง แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะก้าวไปถึงเป้าหมายนั้นได้อย่างแท้จริง เพราะความมั่งคั่งไม่ได้เกิดจากโชคช่วยหรือการเสี่ยงดวงเพียงอย่างเดียว หากแต่เกิดจากแนวคิด วิธีคิด และการลงมือทำอย่างมีระบบ แนวคิดสู่ความมั่งคั่ง จึงเปรียบเสมือนแผนที่ชีวิต ที่ชี้ทางให้เรารู้ว่าควรคิดอย่างไร ตัดสินใจแบบไหน และลงมือทำเมื่อใด เพื่อให้ก้าวไปสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยโอกาส อิสรภาพทางการเงิน และความสุขอย่างยั่งยืน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิธีคิดแบบคนรวย วันนี้ผมจะมาพูดถึงการสร้างความมั่งคั่ง ไม่ใช่แค่การมีเงินมากมายในบัญชี แต่เป็นการสร้างระบบทางการเงินที่แข็งแกร่งและยั่งยืน เพื่อให้คุณมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตตามที่ต้องการ และไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีกต่อไป แนวคิดต่อไปนี้จะเจาะลึกรายละเอียดมากขึ้น เพื่อให้คุณเห็นภาพเส้นทางสู่ความมั่งคั่งที่ชัดเจนยิ่งขึ้น 1. ปรับเปลี่ยนทัศนคติทางการเงิน ความมั่งคั่งเริ่มต้นที่ความคิด หากคุณมองว่าเงินเป็นเรื่องที่ซับซ้อน หรือเป็นเรื่องของคนที่มีพรสวรรค์เท่านั้น คุณก็จะไม่มีวันเริ่มต้นอย่างจริงจัง จงเปลี่ยนทัศนคติใหม่ มองว่าการเงินเป็นทักษะที่ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ และความสำเร็จทางการเงิน เป็นสิ่งที่คุณสามารถสร้างขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง ทัศนคติแบบเติบโตกับการเงิน แทนที่จะคิดว่าฉันไม่เก่งเรื่องเงิน ให้เปลี่ยนเป็นฉันจะเรียนรู้เรื่องเงิน การมีทัศนคติแบบเติบโต จะทำให้คุณเปิดรับความรู้ใหม่ๆ เช่น การอ่านหนังสือการเงิน การฟัง podcast หรือการเข้าคอร์สออนไลน์ ซึ่งความรู้เหล่านี้จะกลายเป็นเข็มทิศนำทางในการตัดสินใจทางการเงินของคุณ นิยามความมั่งคั่งใหม่ ความมั่งคั่งไม่ได้หมายถึงการมีของหรูหราเพียงอย่างเดียว แต่คือการมีอิสรภาพทางการเงิน คือการที่คุณมีเงินมากพอที่จะเลือกทำงานที่รักได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องรายได้ หรือมีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้น การมีนิยามที่ชัดเจน จะช่วยให้คุณมีเป้าหมายที่แท้จริง และมีแรงผลักดันในการสร้างมันขึ้นมา การจัดการความสัมพันธ์กับเงิน หลายคนมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับเงิน เช่น มองว่าเงินคือความชั่วร้าย หรือเงินทำให้คนเปลี่ยนไป จงมองว่าเงินเป็นเพียงเครื่องมือที่ช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการดูแลครอบครัว การช่วยเหลือผู้อื่น หรือการทำความฝันให้เป็นจริง การมีมุมมองที่เป็นกลาง จะช่วยให้คุณบริหารจัดการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การสร้างความมั่งคั่งเริ่มต้นจากความคิดมากกว่าจำนวนเงินในบัญชี หลายคนติดกับดักความเชื่อเดิมๆ เช่นคิดว่าการมีเงินเยอะเป็นเรื่องของโชค หรือคิดว่าเงินเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดปัญหา ทัศนคติแบบนี้ทำให้ไม่กล้าลงมือทำสิ่งใหม่ๆ มุมมองเชิงบวกต่อเงิน มองว่าเงินเป็นเครื่องมือไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย ใช้เงินเพื่อสร้างโอกาส สร้างความมั่นคง และพัฒนาชีวิต เปิดใจเรียนรู้ ยอมรับว่าต้องพัฒนาความรู้ทางการเงินอย่างต่อเนื่อง ทั้งเรื่องการออม การลงทุน และการบริหารความเสี่ยง เลิกเปรียบเทียบ หยุดวัดคุณค่าของตัวเองจากฐานะของคนอื่น และมุ่งเน้นสร้างฐานะตามเป้าหมายของตนเอง 2. สร้างวินัยในการออมและการลงทุน การออมเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดของการสร้างความมั่งคั่ง หากไม่มีเงินออม คุณก็ไม่มีเงินทุนสำหรับการลงทุน กฎ 50 30 20 เป็นกฎการบริหารเงินที่เรียบง่าย แต่มีประสิทธิภาพ โดยแบ่งรายได้ออกเป็น 3 ส่วนคือ 50% สำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น เช่น ค่าเช่า ค่าน้ำ ค่าไฟ 30% สำหรับค่าใช้จ่ายส่วนตัว เช่น ค่าเดินทาง ค่าอาหารนอกบ้าน และ 20% สำหรับการออมและการลงทุน การทำตามกฎนี้อย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้คุณมีเงินเก็บอย่างเป็นระบบ ระบบหักบัญชีอัตโนมัติ เพื่อให้การออมเป็นเรื่องง่ายและสม่ำเสมอ จงตั้งค่าระบบหักบัญชีอัตโนมัติ หรือ Automatic Transfer โดยให้ธนาคารโอนเงินส่วนหนึ่งของเงินเดือนไปยังบัญชีเงินออมหรือบัญชีลงทุน ทันทีที่คุณได้รับเงิน วิธีนี้จะช่วยให้คุณมีเงินออมโดยไม่ต้องใช้ความพยายาม และยังเป็นการป้องกันไม่ให้คุณนำเงินส่วนนั้นไปใช้จ่ายอีกด้วย เริ่มต้นลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำก่อน หากคุณเป็นมือใหม่ในการลงทุน จงเริ่มต้นจากสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำและเข้าใจง่าย เช่น กองทุนรวมตลาดเงิน หรือกองทุนรวมตราสารหนี้ เมื่อคุณมีความเข้าใจและมีประสบการณ์มากขึ้นแล้ว ค่อยๆ ขยับไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงขึ้น เช่น หุ้น หรือกองทุนรวมผสม วินัยเป็นหัวใจของความมั่งคั่ง เพราะรายได้สูงอย่างเดียวไม่เพียงพอ ถ้าไม่มีการจัดการเงินอย่างมีระบบ ออมก่อนใช้ แบ่งเงินออมทันทีที่ได้รับรายได้ เช่น ออม 10-20% ก่อนใช้จ่าย ลงทุนสม่ำเสมอ ใช้หลัก Dollar Cost Averaging หรือการลงทุนเป็นประจำทุกเดือน เพื่อลดความเสี่ยงจากความผันผวนของตลาด ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ออมเงินเพื่อวัตถุประสงค์ที่เฉพาะ เช่น เงินสำรองฉุกเฉิน เงินลงทุนระยะยาว หรือเงินเพื่อเกษียณ 3. บริหารจัดการหนี้สินอย่างชาญฉลาด หนี้สินที่ดีคือหนี้สินที่สร้างรายได้ เช่น หนี้เพื่อการลงทุนในธุรกิจ ในขณะที่หนี้สินที่ไม่ดี คือหนี้สินที่สร้างภาระ เช่น หนี้บัตรเครดิต ลำดับการชำระหนี้ หากคุณมีหนี้หลายก้อนจงวางแผนการชำระหนี้อย่างเป็นระบบ มี 2 กลยุทธ์ที่นิยมคือ วิธี Snowball เริ่มชำระหนี้ก้อนเล็กที่สุดก่อน เมื่อหนี้ก้อนเล็กหมดลง คุณจะรู้สึกถึงความสำเร็จ และมีกำลังใจในการชำระหนี้ก้อนต่อไป วิธี Avalanche เริ่มชำระหนี้ที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงที่สุดก่อน วิธีนี้จะช่วยให้คุณประหยัดเงินจากดอกเบี้ยได้มากที่สุดในระยะยาว การรีไฟแนนซ์ หากคุณมีหนี้สิน เช่น หนี้บ้านหรือหนี้รถยนต์ และอัตราดอกเบี้ยสูงเกินไป ลองพิจารณาการรีไฟแนนซ์กับสถาบันการเงินอื่น เพื่อให้ได้อัตราดอกเบี้ยที่ต่ำลง ซึ่งจะช่วยลดภาระดอกเบี้ย และทำให้การผ่อนชำระง่ายขึ้น หลีกเลี่ยงการก่อหนี้สินที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ จงมีสติในการใช้จ่าย และหลีกเลี่ยงการก่อหนี้เพื่อซื้อสิ่งที่ไม่จำเป็น เช่น การผ่อนโทรศัพท์มือถือราคาแพง หรือการใช้บัตรเครดิตซื้อของที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ในระยะยาว หนี้สินไม่ใช่สิ่งเลวร้ายเสมอไป หากใช้เพื่อสร้างสินทรัพย์และผลตอบแทน แต่หนี้ที่ไม่มีการควบคุม อาจทำลายฐานะการเงินได้ จำแนกหนี้ดีหนี้เสีย หนี้ดีคือหนี้ที่สร้างรายได้ เช่น กู้ซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อปล่อยเช่า ส่วนหนี้เสียคือหนี้ที่หมดไปกับการบริโภค เช่น บัตรเครดิตที่ผ่อนของฟุ่มเฟือย จ่ายหนี้ดอกเบี้ยสูงก่อน เช่น บัตรเครดิตหรือสินเชื่อส่วนบุคคล ไม่ก่อหนี้เกินความสามารถ กำหนดให้ภาระหนี้รวมไม่เกิน 35 ถึง 40%ของรายได้ต่อเดือน 4. ลงทุนเพื่อสร้างรายได้หลายทาง การพึ่งพารายได้ทางเดียวมีความเสี่ยงสูง การสร้างรายได้หลายทางจะช่วยให้คุณมีอิสรภาพทางการเงิน การสร้างรายได้จากทรัพย์สิน หรือ passive income การลงทุนในทรัพย์สินที่สร้างกระแสเงินสดให้คุณอย่างสม่ำเสมอ โดยที่คุณไม่ต้องลงแรงมากนัก เช่น การซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อปล่อยเช่า หรือการลงทุนในหุ้นที่ปันผลสูง รายได้เหล่านี้จะช่วยเพิ่มรายได้ให้คุณโดยไม่ต้องทำงานหนักขึ้น การสร้างรายได้เสริมจากความถนัด ใช้ความรู้หรือความสามารถที่คุณมีอยู่แล้วมาสร้างรายได้เสริม เช่น การเขียนบทความ หรือ Content Writing การเป็นที่ปรึกษา หรือ Consulting หรือการขายสินค้าออนไลน์ การทำสิ่งที่คุณรักและถนัดจะช่วยให้คุณมีความสุขในการทำงาน และยังสร้างรายได้เพิ่มได้อีกด้วย เรียนรู้ทักษะที่ตลาดต้องการ การพัฒนาทักษะใหม่ๆ ที่เป็นที่ต้องการของตลาด เช่น การเขียนโปรแกรม การตลาดดิจิตอล หรือการวิเคราะห์ข้อมูล จะช่วยเพิ่มโอกาสในการหางานที่มีรายได้สูงขึ้น หรือช่วยให้คุณมีโอกาสสร้างรายได้เสริมจากงานฟรีแลนซ์ได้ด้วย พึ่งพาเพียงรายได้หลักจากเงินเดือน อาจเสี่ยงเกินไป ควรสร้างแหล่งรายได้หลายทางเพื่อความมั่นคงในระยะยาว ลงทุนในสินทรัพย์ที่หลากหลาย หุ้น กองทุนรวม อสังหาริมทรัพย์ ทองคำ หรือธุรกิจขนาดเล็ก สร้างรายได้แบบ Passive Income เช่น ค่าเช่าบ้าน เงินปันผลจากหุ้น หรือรายได้จากลิขสิทธิ์ผลงาน 5. วางแผนเกษียณอายุแต่เนิ่นๆ การวางแผนเกษียณอายุไม่ใช่เรื่องของคนสูงอายุ แต่เป็นเรื่องที่ทุกคนควรเริ่มต้นแต่เนิ่นๆ พลังของเวลา ยิ่งคุณเริ่มต้นออมเพื่อเกษียณเร็วเท่าไหร่ เงินของคุณก็ยิ่งมีเวลาเติบโตจากดอกเบี้ยทบต้นมากเท่านั้น หากคุณเริ่มต้นตั้งแต่อายุ 25 ปี เงินของคุณจะมีเวลาเติบโตมากกว่าคนที่เริ่มต้นตอนอายุ 40 ปีถึงเท่าตัว ดังนั้นจงเริ่มต้นวันนี้เลย คำนวณเป้าหมายเกษียณที่ชัดเจน คุณต้องรู้ว่าต้องการมีเงินเท่าไหร่ถึงจะเกษียณได้อย่างสุขสบาย ลองคำนวณค่าใช้จ่ายหลังเกษียณของคุณ แล้วใช้โปรแกรมคำนวณเพื่อหาว่าคุณต้องออมและลงทุนเท่าไหร่ในแต่ละเดือน เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ใช้เครื่องมือลดหย่อนภาษี รัฐบาลมีเครื่องมือทางการเงินที่ช่วยให้คุณออมเพื่อเกษียณและยังลดหย่อนภาษีได้ด้วย เช่น กองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ หรือ RMF และกองทุนรวมเพื่อการออม SSF การใช้เครื่องมือเหล่านี้จะช่วยให้คุณได้ประโยชน์ถึง 2 ต่อ คือได้ออมเงินเพื่ออนาคต และได้ลดภาระภาษีในปัจจุบัน การเกษียณอย่างมั่นคงไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุที่เริ่มออม แต่ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เงินได้เติบโต เริ่มเร็วที่สุด ยิ่งเริ่มออมและลงทุนตั้งแต่อายุน้อย ผลของดอกเบี้ยทบต้นจะช่วยเพิ่มมูลค่าเงินได้อย่างมหาศาล คำนวณเป้าหมายเกษียณที่ชัดเจน ประเมินว่าหลังเกษียณต้องใช้เงินเดือนละเท่าไหร่ แล้วคำนวณย้อนกลับว่าต้องออมและลงทุนเท่าไหร่ต่อเดือน กระจายการลงทุนเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากความผันผวนของตลาด และให้มีทั้งสินทรัพย์ที่ให้กระแสเงินสดและเติบโตระยะยาว
การเดินทางสู่ความมั่งคั่ง เป็นเรื่องของวินัยและความอดทน หากคุณนำแนวคิดเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน คุณก็จะสามารถสร้างระบบทางการเงินที่แข็งแกร่ง และมีอิสรภาพทางการเงินได้อย่างแท้จริง สรุปแล้ว ความมั่งคั่งไม่ใช่เพียงเรื่องของตัวเลขในบัญชี แต่คือผลลัพธ์จากแนวคิด ทัศนคติ และการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ผู้ที่เข้าใจและนำแนวคิดเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ย่อมมีโอกาสสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืน ทั้งในด้านการเงิน ความสุข และความพึงพอใจในชีวิตอย่างแท้จริง หากคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราในการทำคลิปวิดีโอต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ